พี่ก็ทำให้เลยครับ
ครับไก่107เป็น150 บาทต่อกิโลนะครับ
ไก่107
เป็ด105ครับ
เป็ด150 บาทต่อโลครับ
ผักบนโต๊ะแถมให้ฟรีหนึ่ง
อ๋อแถมฟรีผักด้วย
แถมฟรีผัก
ชุดต้มยำครับขอบคุณครับ
ชอบไหนเลือกเลยครับบนโต๊ะ
ครับ กระปูไม่จักบาทพวกค่ะ
40
ไม่ละ40 บาทครับ โอ้มีแต่แนวเป็นตะแสบ มีเท่านะเท่ากับมีเลย โอ้มีตะกะแตนด้วยครับ ถุงจักบาทละบ่ค่ะ200ครับ เดี๋ยวนี้เลี้ยงหัวตะกะแตนนะครับบ้านเราครับ ปลากด
น้ำโคตรเลยค่ะเอาเท่าไหร่โลละ200
มีหนูด้วยครับ
ห้าตัว กบนะห้าตัว
กบ หน่องงัวหางวัว
เอาได้จ้า
มีปลาตองนะ
โอ้400จ้า
อ๋อโลละ400ป่ะครับ
บ้านเขาเลยค่ะ น้ำจาก ตรงนี้ค่ะ
ปลายังครับปลากระทิงกันบ่
ปลากระทิงจ้า
ตัวบกใหญ่เลย
200ครับ
200 บาท โลละ200ไก่เยอะจริงๆครับ
ของขอเงินแน่80 บาท
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ตลาดลาวมหาชัยเมืองใหม่นะครับ เป็นแหล่งขายอาหารอีสานแหล่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของ สมุทรสาครนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ปุ้ยจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมครับว่า ช่วงนี้เขามีอะไรขายบ้างครับมีอะไรอร่อยๆเดี๋ยวปุ้ยพาไปชมนะครับ ตามปุ้ยมาเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8:30 น.นะครับตลาดอาจจะเริ่มวายแล้วนะครับเพราะว่าเราไปหลายที่ครับ ก็ยังมีของขายอยู่นะครับเพื่อนๆ
อันนี้เอาไปแกงอ่อม
โอ้ มีหมักทันด้วย มะม่วง โอ้มีข้าวเม่าด้วยครับ กระปูไม่จักบาทพวกค่ะ
40
ไม่ละ40 บาทครับ โอ้มีแต่แนวเป็นตะแสบ มีเท่านะเท่ากับมีเลย
และอันนั้นเด็ก สามคนพอขีดหนึ่งของมาตั้ง
เอาตัวนี้ละเนี่ย
ตัวนี้งามๆครับ
ว่าตัวนี้งาม
ครับ
ใหญ่ตัวนี้น้อย
มีตะกะแตนด้วยครับ ถุงจักบาทละบ่ฮะ
200
200ครับ เดี๋ยวนี้เลี้ยงหัวตะกะแตนนะครับบ้านเราครับ
น้ำตาลเลือกได้
ดูปลากด มันยังหายใจอยู่ ยังสดๆเลย ปลากด
น้ำสดเลยค่ะเอาเท่าไหร่โลละ200
มีหนูด้วยครับ
5 ตัว 5 ตัว กบนะ5 ตัว
กบ หน่องงัวหางวัว
อะไรจ้า
อันนี้ต้มแล้วครับกินได้เลยครับไม่อะไร
มีแต่เนี่ยมันจะแสบครับ ปูนาไก่ หนู มีปลาตองนะ
400จ้า
อ๋อโลละ400ป่ะครับ
บ้านเขาเลยค่ะ น้ำจาก ตรงนี้ค่ะ
น้องวัว มีขาวัวด้วยครับ มีหนังเค็ม มีไก่บ้าน
เอาหมดเลยเพื่อนมาห่อ
ไปดูกันครับ มีปลาโคต
บอระพิษ ตามแก้วค่ะ20 บาท
อ่ะเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับข้าวเม่าก็ยังมีอยู่ครับเพื่อนๆ
20 บาท
20 บาท 50 บาทข้าวเม่า
จ้า
มีเทาด้วย หนูนา ปลากบเขียด บักหอย ปูนาครับเพื่อนๆ มีทุกอย่างอาหารอีสาน
เส้นดองแดง
มีไก่บ้านครับ ผัก โอ้พี่ก็ทำไก่ด้วยครับตรงนี้ครับ มีบักหอย เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ ขายอะไรเอ่ยอ๋อ ขายกุ้งเต้นนะ กุ้งฝอย ถั่วคืองาม
เอาอะไรไหมคะดูก่อนได้นะคะ
มีน้องวัวด้วย ใครอยากกินน้องวัวครับมาได้ครับตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ
ปลามัด200จ้า
ปลายังคือตัวใหญ่นะ ค่ะ
ยังอ้ายยัง
ปลายังครับปลากระทิงกันบ่
ปลากระทิงจ้า
ตัวบักใหญ่เลย มีข้าวจี่ด้วยครับ มีปลาส้มย่างครับ
ผสมแล้วค่ะ
ปลาส้มย่างไม่จักบาทแล้วไหมคะ
จ้าไม้ละ 20จ้า3ไม้ 50 ค่ะ
อ๋อไม่ละ 20 3 ไม้50บาท
รวมกับปลาแห้งได้เด้อจ้า3 เป็น50
หอมดีเนาะ
ปลาแห้งบ้านเฮาแซ่บๆไหมค่ะ
ครับ
ปลาสร้อย 40จ้ะ
มีปลา มีเขียดด้วย น้องวัวครับเยอะครับ มีแมงดาด้วย กระปู ปูนา มีเขียดทรายนะหมดนี้ ถุงละ50 บาท ผู้ใดมักของอีสานมาได้เด้อครับตลาดลาวบางบอน เอ้ยตลาดลาวเมืองใหม่ มหาชัยเมืองใหม่ มีทุกอย่าง ดูผักครับผักบ้านเฮ้าครับถั่ว
แม่ค่ะอยู่ผู้เดียวจ้า
บักเดือก็มีครับ บักม่วง
อะไร200บ่จ้าบ่ได้เฮ็ด
มีผักอันนี้ด้วยผักคาด ดูไก่ครับเพื่อนๆว่า ไก่บ้านมีเป็ดนำเป็ดก็มี
ย้ายน้องว่าไหนมา
ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงโน้น มีแต่ของเป็นตะแซบ โอ้หนู ตัวอ้วนๆเลยมัน
ฮอดโลอยู่ป่ะ
โลกว่าเด้โลขีด
ตัวนี้ไหม ตัวเหลืองนี่ เออ
อุ้ย โอ้มีปลาบึกด้วยครับ โลละ200ปลาบึก
200ครับ
200 บาทโลละ200 บาท อันนี้บักหอยอย่างไรนี่ นี่โลละ80 บาท ลูกเท่ากำปั้นเลย ลูกใหญ่มากครับ พี่หอยอะไรอะตัวใหญ่ๆครับหอยคางใช่ไหมครับ เหมือนหอยแครงเลยแต่มัน เหนียวกว่าใช่ไหมเอามันมีขนครับ โอ้กุ้ง โอ้ปลาหมึก โลละ240 บาทยังสดๆเลยดูดิ แล้วเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นครับเพื่อนๆ สวยเนาะ
โลละ40จ้ากิมจูจ้าพี่
กิมจู มีแต่เนี่ยเป็นแต่แสบ ผสม มีแต่เนี่ยเป็นแต่แสบนะ หอมผสมเจ้า เดี๋ยวเราไปทางนี้กัน มีหอยนะครับ แหนมหมูสูตรโบราณเลย คนตรึมเลย อ๋อไก่บ้านครับ ปลายังสดๆอยู่เลย พริกสดๆพริกเผ็ดๆ อันนี้เป็นเห็ดสำเร็จรูปเลยวะนี่ ครับ กับข้าวสำเร็จรูปครับเป็นถุงเลย โอ้สะเดาคืองามแท้นี่
หนูจ้าหนู
หนู
หนูนาจ้า มาจากศรีสะเกษเลยนะคะ
โอ้
หนูนาแท้ๆจ้ะ
หนูหน้าแท้ๆมาครับมาจากศรีสะเกษนะอ๋อ
จ้ามาจากไกลจ้ะ
หนูนาแท้ๆ
จ้าหนูนาแท้ๆมันไปใส่บ่วงมาจ้ะ
ครับ โอ้
หอยมันเขาง่ายกับนี่จ้ะ
หอยเขาง่าย
ค่ะบ่แม่นบ้านนอกบ่ได้มีของแท้เด้อ
ใช่ครับ
มาจากศรีสะเกษจากของบ้านแท้ๆเลย
กระปูขายยังไงล่ะแม่ค้า
เขียงปูขีดละ30จ้ะมันไม่กลมาก
ขีดละ30 บาท
จ้ะ
โลละ300ครับ
เลยจ้าเขียงตามไปเลยจ้า
อันนี้บักหอยจำศีลเหรอ
หอยจำศีล
ครับ บักหอยเขาง่ายวะ
เจ้านี่เนาะ
บักหอยจำศีลหอยเขาง่ายครับ
นี่เขาบ่เคยกินอันนี้เขาจะเอาไปลองเบิ่ง
อีหยังอะหนูบ่ครับ
เพิ่นว่ากระแต
อ๋อกระแต หากินยากอยู่ครับกระแต
เขาบ่เคยกิน
ครับ
ลองเบิ่ง
กระแต ปลากบเขียดมีทุกอย่างครับ อ้าว ปลาไปแล้วไหมค่ะ โอ้หอมปลาร้าครับเพื่อนๆปลากาดำ ปลาร้าหอมมากครับ
ปลาร้าเลยจ้า
หอมๆเลยปลาร้าหอมๆครับ
พี่เอาน้ำเอาตัวบอกน้องได้
ครับ
ค่ะพริกเราคั่วเองค่ะเผ็ดๆเลยพี่
พริกเผ็ดๆครับ
ค่ะคั่วมาใหม่ๆเลยค่ะ
คั่วใหม่ๆนะครับมีข้าวคั่วมีหอมหอมแดงกระเทียมครับ โอ้เป็ดครับ เป็ดไก่เยอะมากครับ พี่ก็ทำให้ด้วยเนี่ย ดูไก่ไก่เยอะจริงๆครับ
ของขวัญเงินแน่80 บาท
เพียบอาหารอีสานเดี๋ยวเราไปทางโน้น ผักขะแยง อันนี้ผักอันนี้มันจะขมเนี่ยผักด่างขมเนี่ย ต้นหอม ไก่บ้านครับ
ไก่บ้านครับ
พี่ก็ทำให้เลยครับ
ครับไก่107เป็น150 บาทต่อกิโลนะครับ
ไก่107
เป็ด105ครับ
เป็ด150 บาทต่อโลครับ
ผักบนโต๊ะแถมให้ฟรี
อ๋อแถมฟรีผักด้วย
แถมฟรีผัก
ชุดต้มยำครับขอบคุณครับ
ชอบไหนเลือกเลยครับบนโต๊ะ
ครับ พี่ก็ทำให้เรียบร้อยเลยครับ
107เป็น105นะครับร้อนจากเตา ตัวครับตัวมา
ใครชอบอาหารอีสานของป่านี่มาเดินที่นี่ได้ครับตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับตลาดลาวเมืองใหม่ครับ นี่ขนาดสายนะครับเพื่อนๆก็ยังคึกคักอยู่ครับคนก็ยังเยอะอยู่ครับ มีหมักทันด้วยเพิ่นขายอย่างไรละหมักทัน เห็ด เดี๋ยวนี้เขาน่าจะปลูกกันหมดแล้วเห็ด มาลุมไง มีหางวัวขาวัวครับ กระปู มีไข่ผำ ไข่ผำนะครับไม่ใช่ไข่หำ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับขนาดสายแล้วครับ ใครคิดถึงบ้านก็ไม่ต้องกลับบ้านครับมาซื้อที่นี่ได้ครับที่ตลาดลาวมหาชัยเมืองใหม่ครับ ปลาตองครับ ผักบ้านเราก็เยอะนะครับเพื่อนดอกผักกาดงามมาก อาหารอีสานบ้านเรา ข่า ผักตังขม ดูตั๊กแตนครับเพื่อนๆเป็นกระสอบเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะครับเพื่อนๆ ของกินเยอะมากครับอาหารอีสานครับ ดูผัก หมากทัน พุทรา
200
หน่อไม้เขาน่าจะปลูกเอาเนาะนี่ ปลูกเอาครับเพราะว่านานี้มันมอนามีแหละพี่ เป็นแต่แกงแซบหน่อไม้เพิ่น
โตละ200
หนูอะครับ
ข่อยว่าเอาเลยโตละ200โตละ
โตละ เดี๋ยวกลับเมื่อบ้านปีใหม่แล้ว <laughs> มีแต่แนวแสบๆครับมีเทาด้วย เทา ใครมักอาหารอีสานครับมาเดินด้วยครับตลาดลาวมหาชัยเมืองใหม่ครับ ไป ก็ปุ้ยคงจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ โอ้ มีมะกอกมีกลอย มีทุกอย่างครับ
ยิบอะไร
กอยครับ